แบต เหลือแค่ 2 ขีดนะครับ แดดไม่มีเลยนะดูฟ้าปิด ตอนนี้เวลา 4 โมง เกือบ 5 โมงนะ เกือบ 5 โมงแล้ว แบตเหลือแค่ 2 ขีดนะครับ 21 แอมป์ฮาวนะ เดี๋ยวจะลองโหลดดูว่า โอเค แสงสว่าง ใช้ได้นะครับ แต่ว่า แดด ไม่มีเลย แผงขนาด 170 วัตต์นะครับ ชนิดโมโนนะ 170 วัตต์โมโน แดดไม่มีเลยนะครับ ฟ้าครึ้ม แดดไม่มีเลย ก็เดี๋ยวจะลองดู ว่า มันจะ ใช้โหลดไฟฟ้าได้ไหม คืนนี้นะครับ คืนนี้จะลองให้ดูว่า โหลดตัวนี้ 2 ขีด กับอินเวอร์เตอร์แล้วก็ ชุดนอนนาชุดนี้นะครับ จะใช้ได้ไหมนะครับ คืนนี้เดี๋ยวมาลองดู นะจะมืดละ